สวัสดีชาวสองล้อทุกคนครับ อยู่กับริมรถริมทางครับผม วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ จากตรงนี้ไปนครพนมระยะทางประมาณสามร้อยกิโลนะครับ เพื่อนำเจ้าคันนี้ไปหาคุณแม่นะครับ จากตรงนี้ดูเห็นไหมฮะนั่นคือเขาสวนกวางนะครับ โอ้ไม่ต้องไปไกลเลยนะเพื่อนๆตรงนี้ก็เห็นหมอกแล้วหลังบ้านผม นะอากาศดีด้วย โอเคมาร่วมเดินทางกันเลยครับวันนี้กับเจ้าเวฟฟี่คันนี้นะครับ อ่าไม่ได้เอานูโวมานะครับวันนี้ใช้เวฟแทนนะครับโอเคเดี๋ยวมาร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันครับวันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะไป go ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงอำเภอพังโคนที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าว่าจะแวะหากินข้าวแถวนี้สักหน่อยจะดูฝนนะ อยู่ดีก็เทลงมาแบบว่า ดีนะหาที่หลบทันไม่งั้นก็เปียกเลยเพราะ ไม่ได้ใส่ชุดกันฝนแล้วถอดออก เดี๋ยวเราให้มันซาสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป หากินข้าวกัน สักหน่อย ตอนนี้ ดู หนักเลย สวัสดีในยามเย็นครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมมาถึงเมื่อประมาณสักสี่โมงครึ่งได้นะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศดีมากฮะดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนไม่ตก และตอนนี้ดูหลังบ้านผมครับ อืมหลายคนจะอิจฉานะฮะ หลังบ้านผมติดแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นคือฝั่งสปป.ลาวเพื่อนบ้านเราเองนะครับ อืมอ่ะภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไม่นานมากในการเดินทางกลับมาบ้านในครั้งนี้นะครับสามร้อยกว่าสามร้อยกิโลได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ โดยเจ้าคันนี้เร็ว <laughs> ดูสภาพ โอ้บอกก็ขาด ก็คือผมมาเอาเจ้าคันนี้นะครับ มาเปลี่ยนกันกับคันเวฟของผมนั่นเองนะฮะเพราะว่าแม่บอกว่าขี่คันนี้ไม่ถนัดก็เลยมาเอาคันนี้ไปขี่นะครับ แล้วก็คงต้องใช้คันนี้ในการวิ่งทำงานใช้งานทั่วไปนะครับ นะโอเค วันนี้ก็จบภารกิจเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินทางกันต่อครับ ในการกลับไปขอนแก่น ติดตามกันต่อพรุ่งนี้ฮะสวัสดีตอนเช้าครับผมเพื่อนๆมาพร้อมกับฝนอันชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวนะฮะ ดูบรรยากาศครับผมนี่นี่คือบรรยากาศริมโขงนะครับ แต่ยังมีทุ่งนาอยู่นะฮะก็ผมจะบอกว่าวันนี้นะครับ ผมก็จะนำเจ้าแกรนด์ฟิลาโน่ของน้องคันนี้นะฮะที่สลับกันมาแล้ว ขี่กลับบ้านนะครับ ที่ขอนแก่นนะฮะซึ่งอาการเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักเลยนะคันนี้จะบอกไว้เลยว่าพังยับนะระบบก็ยับเหมือนกันนะฮะดูจากหน้าจอตรงนี้ก็มีไฟตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเรียกว่าอะไรอ่ะหน้าจอเพี้ยนนะมีเด้งไปเด้งมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ระบบไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้น้ำมันหมดแน่นอน เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อน มาดูกันว่าวันนี้การเดินทางจะรอดไหมฮะกับคันนี้นะที่แทบทุกอย่างแทบจะพังนะครับ อืมโอเคเดี๋ยวมาให้ดูสภาพอีกรอบตอนจอดเติมน้ำมันแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราเดินทางไปเติมน้ำมันกันเลยฮะ ไปครับผมมาลุ้นด้วยกันนะวันนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เติมไปเต็มถังเลยที่เอียดเลยหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะเป็นปั๊ม ก็เป็นปั๊มหลอดนี่แหละ เป็นปั๊มทั่วไปในชุมชนนะครับก็น้ำมันอาจจะแพงกว่าปั๊มใหญ่หน่อย แต่ก็เราไม่มีทางเลือกฮะเพราะน้ำมันหมดแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่อ่าอำเภอศรีสงครามเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวว่ามาดูว่าวันนี้เราจะไปออกเส้นทางไหนดี เพราะว่า The plan is no plan ไม่มีแผนที่จะเดินทาง นะฮะโอเคไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่อำเภอ พังโคนจังหวัดสกลนครเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปวาริชภูมินะครับตรงไปจะเป็นอุดรธานีเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ อำเภอวาริชภูมินะครับไปกลับทางนี้นะฮะแล้วก็ก่อนที่จะถึงถึงวาริชภูมิเดี๋ยวจะ แวะไปถ่ายรูปแล้วก็แวะไปดูเขื่อนน้ำอูนนะฮะที่นี่จะมีเขื่อนน้ำ ที่ใหญ่ ของจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นเขื่อนน้ำอูนนี่เราก็ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะว่าบรรยากาศจะดีไหมจะสวยยังไงนะเดี๋ยวเรา ไปกันเลย อ่า เย้ เรามาถึงแล้วครับ อ๋อนี่คือ เขื่อนน้ำอูนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนน้ำอูน สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก บรรยากาศ ถ้าเป็นหน้ายามเย็นน่าจะดี กว่านี้นะฮะ น่าจะมี คนที่มาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยนะตรงนี้ เขื่อนน้ำอูนก็จะเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำของจังหวัดสกลนครนะครับเป็นเขื่อนหลัก เขื่อนใหญ่ของจังหวัดสกลนครนะครับที่กักเก็บน้ำ ไว้ให้ใช้นะครับ โอเค แค่พาไปชมเขื่อนน้ำอูนเล็กๆน้อยๆนะฮะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ เราก็จะเดินทาง กลับบ้านกันต่อนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงวัดถ้ำมะเกลือนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวัดนี้เนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะแต่ผมมองจากระยะไกลแล้วขึ้นไปบนภูตรงนู้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะขึ้นไปดูผมผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ผมไม่เคยขึ้น ผมก็เลยอยากมีโอกาสที่จะขึ้นไป ไปดูนะครับว่า เจดีย์ที่อยู่องค์ข้างบนเนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นไปได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะเพื่อนๆ ไปครับ ไปครับเดี๋ยวเราเขาไปถามกันเลยฮะ โอ้โห มีน้องหมาตรงนี้ด้วย ไปครับ ดันไปยาวๆฮะ ชันมากเลยนะเนี่ย โอ้ชันสุดๆเลยครับทุกคน โอ้ ดูดิฮะในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ตรงนี้ชันมาก เจ้าแกนี้ขึ้นได้ฮะ ไปครับ โอ้โห คือสูงจนผมหูอื้อแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ มาดูดิฮะ คือสูงมากนะฮะ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งไปไปกันต่อ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงยอดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสวยมาก โอ้ มาถึงเรียบร้อยนะครับ ภูห้อม วัดถ้ำ มะเกลือ โอ้ผมขนลุกเลย ตอนนี้ ดูบรรยากาศครับ สุดยอดมากครับผมทำสำเร็จแล้วครับทุกคนครับ ผมได้ขึ้นมานะจุดจุดนี้นะครับ ที่ผมผ่านมาหลายครั้งแล้วผมไม่ได้เคยขึ้นมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะเพื่อนๆ ดูฮะ สวยงามมากนะครับ ด้านล่างเป็นเหวลึกนะครับ ก็นี่แหละครับผมสำหรับการเดินทางกลับบ้านของผมและได้แวะท่องเที่ยว และแวะดูสิ่งที่ผมไม่เคยได้แวะเลยนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ผมภูมิใจมากนะครับที่ได้ขึ้นมาจุดๆนี้นะครับ ซึ่ง
ไม่คิดว่าเจ้าแกรนฟิลาโน่คันนี้จะพาผมขึ้นมาได้นะครับ ผมไม่เคยคิดเลย นะครับ ส่วนเจดีย์นี้ก็เป็นเจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่สวยงามมากนะครับ ใครมีโอกาสผ่านมาแวะแถวนี้ก็มาถ่ายรูปที่นี่ได้นะครับ มาขึ้นมาสักการะ พระที่นี่ได้ แต่ว่าค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ สูงจริงๆนะครับ สูงเทียบกับภูทับเบิกได้เลยนะครับ นะที่นี่ อ่ะก็เป็นว่าผมขอ จบคลิป ด้วยวิวสวยๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะ วิวเมืองเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับบ้าน อีกไปทางนู้นไกลๆนะหมดเขาลูกนู้นไปเลยไกลๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านต่อนะครับ ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปแนวๆนี้นะครับชอบการเดินทางด้วยสองล้อนะครับ ชอบการผจญภัยก็อย่าลืม รบกวนกดไลค์กดถูกใจ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบาย